มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อ และพี่ได้ถูกใจหนูพอมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ คลิปนี้ก็อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดัมซิ่งนะครับผม ก็ นี่ครับท่านผู้ชมก็ เอามาเจอกับรถคนดังครับผมนายจ่อยหลอยซี่ครับ <laughs> เบาหยอกเลยแต่ใจเอ้ยเบาเล่นโอ้ย ปากเลยคือไว้เดี๋ยววะ <laughs> มาเจอกับตาจ่อยครับผมตาจ่อยคนดังครับคนดัง รถผู้ใดไม่เฮ็ดตู้สู้ตู้สู้อย่างอยู่นี่ ตาจ่อยแซงขวาเลยครับ เมื่อกี้ออกให้แล้วตาจ่อยไม่ยอมออกนะครับ พอผมเข้าตาจ่อยดันออกมันก็เลยเสียจังหวะ นะครับโน่นเลนขวาไปแล้วครับท่านผู้ชม นะครับ ก็ใส่ของที่เดียวกันกับตาจ่อยนะครับ มาเจอกันพอดี นะครับแลนลงเขามาแซงผมปัดเลือดปาดโอ้หรอก ไปครับไปเนี่ยแท้นะครับ แลนขวาตู้สู้ตู้สู้ตู้สู้ไปพุ่น <laughs> ก็เดี๋ยวไปเจอกันอยู่ที่ปั๊มก๊าซนะครับไม่รู้ว่าตาจ่อยจะเติมก๊าซปั๊มไหนนะครับเรามาดูกันนะครับแล้วไปเจอกันที่ปั๊มก๊าซเลยครับผมห้างออกห้างออกเราพี่น้องความเร็วที่ใช้นะครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับ70นู่นตาจ่อยแซงเข้าแล้วนะครับ เข้าซ้ายแล้วนะครับ ตู้สู้ตู้สู้เข้าซ้ายแล้วครับ เจอกันช่วงหน้าครับผมอยู่ที่ปั๊มก๊าซครับ ไปกันเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ตาจ่อยเข้าคู่ขนานแล้วครับ อาจจะปั๊มนี้หรือเปล่าเนาะ สงสัยด้วยนี่ นะครับนี่ ตามติดตาจ่อยเลยครับผม จริงๆด้วยครับตาจ่อยเติมปั๊มนี้จริงๆครับ เข้าไปแล้ว เอา เข้าปะทางไหน หัวไหนเนี่ย งั้นผมเข้าตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ เรียบร้อยครับเดี๋ยวไปเจอกันข้างล่างครับผมไปกันเลยครับ นี่ครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ มาเติมก๊าซนะครับอยู่ที่ปั๊มก๊าซ ชื่อปั๊มอย่างวะ ปั๊ม MGV นะครับ ไปได้ช่วยเฝ้ากินลงมาพี่ก่อน กินข้าวยังครับผม
สวัสดีครับ
กินข้าวอะไรครับ
รสชาติต้องกินส้มครับ
บื้อมาทาน กินเปรี้ยวครับเปรี้ยวโค เปรี้ยวโคใช่ไหม ไปเดี๋ยวพามาดูข้างหลังครับผม นี่ก็จะเป็นหางของพี่หลอนะครับ มาเติมกับอาจารย์ ของผมกันขึ้นไปกำกับก็เอาไปกำกับเด้อกัน ของผมกันขันมันขึ้นนะครับ บัวครับผมมองก็เรียนเที่ยวแรก ไม่ นั่นได้รอไว้ให้ใส่ก่อน ไอ้จ้อยไปหนาพุ่นครับ ไม่ได้ไม่ได้ <laughs> มันบ่เข่าทางเจ้าเลย <laughs> ถอยถอย คือ หน้าใจน่าจะมีปัญหานะครับก็เลย เปลี่ยนหัวใจนะครับ ตาจ่อยครับ คนดังพี่น้องกันได้ ยกจะมือแท้แท้แท้เลย เหลือแต่ใจได้งามเหรอ ยกล้อ วื้อพูดอะ ล้อขาวครับล้อขาวเทนขาว เรียบร้อยครับผม ได้อยู่ <laughs> โอ้ชิวบักคักเลยรถผม ทำล้อทำเบรกอะไรมาใหม่ครับมันก็เลยเป็น ชิวจระบียังไง ใส่นี่คืองามเหรอ เปลี่ยนกันโลเลยเหรอเนี่ยเขาต้องเอาขึ้นแบบ เนาะ พาพ่อพี่น้อง เอาหางนี่รถเขา หัวขาวหางเหลี่ยงามเลยว่าเข้ากัน อับครับ โอ้ย้อนแสงขนาดเลย นี่ก็จะเป็นของตาจ่อยครับเที่ยวนี้ก็วิ่ง ของผมจะเป็นเที่ยวแรกนะครับก็ ของผมจะเป็นเที่ยวแรก เพราะว่ารถซ่อมมาหลายวันครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ปั๊มข้อขวดนะครับ หรือว่าปั๊มโรงไก่เพราะโรงไก่อยู่ตรงนี้นะครับลอดทางรถไฟมานะครับเข้ามาเติมเลย แรงดันดีครับ ตอนแรกก็เติมพัดแหละครับบ่ไหวแล้วพัดอ่ะพวกเจ้ารู้ว่าราคาบาท ผมเพิ่งจะเที่ยวแรกนะครับเห็นตาจ่อยบอกว่าพัด ราคา20 บาทนะครับ เท่ากับ 2,000 ก็จะได้100 บาทถ้า20 บาทนะแม่นปะ100 บาทถ้าเรามาเติมตัวนี้ก็ ประมาณอันนี้ก็1,700 1,700บาทราคาการจะบาทเดียวนี่ผมก็บ่รู้ว่าไม่เติมอย่างเดียว สมมติว่าพันราคาก๊าซ15 บาทก็1,500ก็จะได้100 บาท แต่ถ้าเป็นราคาแต่ก่อนอยู่นั่น มันพอวัดพอเวียงอยู่ครับเกินกันทีละ200 100 200อย่างนี้ก็เติมพัดดีกว่า เพราะว่ารถมันอึดกว่ากันวิ่งดีกว่ากันแล้วก็ ดีกว่ากันอ่ะเอาง่ายๆรถ เพิ่มอีกแค่ไม่กี่บาทนะครับแต่ตอนนี้มันได้เพิ่ม เยอะเกินไป แทนที่ได้เติม1,500เขาก็ได้เติม 2,000นี่ไงเพิ่มกันอีก500อ่ะมันแพงเกินไปก็เลย เติมธรรมดาปกติ นะครับ อันนี้ก็ดีกันละนะครับ ตัวไหนก็ safe ครับ <laughs> มาแต่พอขี่เร็ว อันขี่เร็วมันยังว่า safe นะครับผม ก็ เดี๋ยวค่อยเจอกันนะครับช่วงหน้านะครับผมตอนออกจากปั๊มแล้วกัน นะครับ ตอนนี้ขออนุญาตไป แยกสายสเตย์กันนะครับผม เจอกันช่วงหน้าครับผมไปกันเลยครับ นี่ครับตอนนี้ก็พากันเติมเสร็จแล้วครับโอ้ขี่เพียรได้รูดอยู่ นี่ครับแต่จอย ไปแล้ว ตามหลังผู้ใหญ่มาไม่กัด <laughs> กัดผู้ใหญ่ก่อน ตอนนี้ก็ยังไม่ได้รูด GPS นะครับ ต้องขอไปนะครับเดี๋ยว ให้จบคลิปนี้ก่อนอีก2 นาทีเองดอก ตรงนี้มือรูดนะ นะครับ ไปแล้วจ่อย ได้อยู่ดิ นะครับโอ้ยว่าทันกันเลยหมด ไปหอดคุณแล้ว นะครับผมก็ปลายทางก็ ในกรุงเทพนะครับท่าเรือคลองเตยนะครับท่านผู้ชม ขออภัยที่กระจกมันเป็นมัวๆนะครับ <laughs> ซึ่งมันควรมันอย่างดอกเดียว <coughs> เติมก๊าซเสร็จเรียบร้อยนะครับวิ่งมาเจอกันโดยบังเอิญนะครับ ตาจ่อยขึ้นของเสร็จตั้งแต่ บ่าย 3นะครับ ก่อนผมจะเข้าไปในโรงงานอีกนะครับ ก่อนผมเข้าไปในโรงงานอีกแล้วก็ ยังตามมาทันแก <laughs> ระหว่างเราครับเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาทัน นะครับ ถ้าเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็เลย ตามมาทันนะครับก็เลยได้ไปพร้อมกัน นะครับ เมื่อกี้ก็มาเติมก๊าซพร้อมกันอีกเมื่อคืนก็เติมก๊าซพร้อมกันนะครับอยู่ ปั๊มบันไทยนะครับ เที่ยงคืนนะครับ เดี๋ยวนี้ออกเดือครับ แต่ก็ว่าไปยังครับสนุกดีครับมวน มันไม่ได้วิ่งนานไงท่านผู้ชมคือ โดนแล้วเนาะตัวได้เหรียญเนาะมันก็เลยเป็นแบบ มวนๆน่ะ นะครับผม เราก็เข้าทางหลักครับผมแต่จ่อยเขาเอาทางหลักไปแล้ว หลังจากที่เราเติมก๊าซแล้วก็ตึงสายสตีสายสตีงานอีกแล้วใครแม่นหางขนาดนี้ยันคอหล่อผมบอกเสือ <laughs> หางผมหักครับท่านผู้ชมหางพนัสนะครับหักแล้ว <laughs> เดี๋ยวผมจะขนาดผมเบิ้งอยู่ทูมือนะผมบอกเสือ ผมถ่ายคลิปทีไรผมก็ไปส่องพาท่านผู้ชมไปดูหางเห็นปะ อันนี้หักแล้วครับเดี๋ยวนี้หักแล้วอยู่กับพี่หลอนะครับ เพิ่งจะดูกันเมื่อวานเมื่อคืนนี้นะครับกับพี่หลอหักแล้วเดี๋ยวจะไปรีวิวให้ท่านผู้ชมได้ดูกัน นะครับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ แต่จอยหอดไกลแล้วพี่น้องนะครับขออนุญาตไล่เกียร์ก่อนนะครับ เดี๋ยวไม่ทันเกียร์โอ้ กลางๆหมด นะครับ จังมันเป็นหมอกเป็นนี่ยังนี่แหละพี่น้องเป็นขาวๆนะครับ ฟานเป็นน้ำกระจกว่าแมนนะครับท้ายอยู่ข้างนอก เห็นที่กัน นะครับเจอกันคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ